แค่อยากอ้อนเหรอ อยากอ้อนหรือหิวครับ แค่อยากอ้อนหรือหิว ยังไง หิวเหรอ หรือแค่อยากอ้อน เอาเท้ายันมือเราทำไมเนี่ย ฝนจะมาแล้วมืดตึ๊บมาเลย อะไรก็ได้แต่ไฟดับพอ มืดจริงนะเมื่อกี้ก็ฟ้าร้อง แต่เจ้านายเนี่ย เจ้านายจะเอายังไงครับ เจ้านายจะเอายังไงครับ เจ้านายต้องการอะไร
ไปเรียกมันมาให้แม่เลยแม่จัดการมันแน่ ใครบอกให้แบบโค้กออกมา เรื่องอะไรให้มัน
เอาอะไรครับเจ้านาย
นี่ก็ข้อสอบคุณเนาะ ตาตอเหลแล้วมึงนี่เนาะ
เจ้านายต้องการอะไร
เอาไปเก็บเลย
เจ้านายต้องการอะไรครับ ข้างบ้านแม่งก็เสียงดังน่ารำคาญชิบหายเลย เบื่อเบื่อ เสียงดังอยู่นั่นแหละ เสียงดังอย่างกับแม่งเป็นบ้านตัวเอง อีห่า